ตั้งแต่ตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระก็จะได้เห็นนางเอกคนสวยฐิสาวริฏฐิสาออกงานอีเวนต์และรายการต่างๆให้แฟนคลับได้หายคิดถึงกันค่ะ ส่วนใครรอผลงานหน้าจอทีวีก็เตรียมปักหมุดรอรับชม อีกหนึ่งผลงานใหม่ของฐิสาที่ได้ร่วมแสดงในละครพีเรียดสุดปัง บุพเพสันนิวาสเวอร์ชันวายโดยฐิสาก็มารับบทเด่นอย่างท้าวศรีจุฬาลักษณ์ที่ล่าสุดค่ะในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมก็มีการแถลงข่าวเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็ต้องขออวยยศความสวยของฐิสางามสง่าอย่างไทยหนึ่งลุคที่สมการรอคอยมากๆค่ะชมคลิปแล้วฝากกดไลค์
ปี
กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ